แฉหมดเปลือก คิมซูฮยอนคบคิมแซรนตั้งแต่เธออายุ 15 ปี ครอบครัวนักแสดงสาวลั่น มีหลักฐานเด็ดพร้อมภาพแนบชิด กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีใต้ เมื่อชื่อของคิมซูฮยอนพระเอกซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าของวงการ ต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาครั้งใหญ่ หลังจากที่ครอบครัวของคิมแซรนนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ลับของทั้งสองคน ที่กินระยะเวลานานถึง 6 ปีตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งในขณะนั้นคิมแซรนมีอายุเพียง 15 ปี ขณะที่คิมซูฮยอนอายุ 27 ปี เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่อง Garosero Research Institute ซึ่งเป็นช่อง YouTube ชื่อดังของเกาหลีที่มักเปิดโปงข่าวฉาวของคนดัง ได้ออกมาเผยข้อมูลที่อ้างว่าได้รับมาจากครอบครัวของคิมแซรน โดยมีคุณป้าของนักแสดงสาวเป็นผู้ให้ข้อมูลหลัก เธออ้างว่าหลานสาวของตนเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับคิมซูฮยอนเป็นเวลานานถึง 6 ปี ตั้งแต่ปี 2015 ไปจนถึงปี 2021 ซึ่งในปี 2019 คิมแซรนได้ตัดสินใจเข้าร่วมต้นสังกัด Gold Medalist ที่ก่อตั้งโดยคิมซูฮยอนเองโดยเชื่อว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคิมแซรน คุณป้ายังอ้างอีกว่า คิมแซรนมีส่วนช่วยเหลือในการก่อตั้งบริษัท Gold Medalist โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ทั้งในเรื่องการกำกับนักแสดงใหม่ และการสอนการแสดงให้กับศิลปินในสังกัด อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่สิ้นสุดลงในปี 2021 และในปี 2022 คิมแซรนถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของเธอเป็นอย่างมาก จากคำให้สัมภาษณ์ของคุณป้า หลังจากเกิดเหตุการณ์เมาแล้วขับ ทางบริษัท Gold Medalist ได้เสนอเข้ามาช่วยดูแลสถานการณ์ ซึ่งในตอนแรกคิมแซรนตั้งใจจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายบริษัทก็เป็นฝ่ายจัดการโดยได้จ่ายเงินค่าเสียหายให้กับคู่กรณี และค่าปรับเป็นจำนวน 700 ล้านวอนหรือประมาณ 16 ล้านบาท อย่างไรก็ตามคุณป้าของคิมแซรนอ้างว่า ทางบริษัทไม่ได้แจ้งให้หลานสาวของเธอคืนเงินจำนวนนี้แต่อย่างใด แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน เมื่อในปี 2024 คิมแซรนกลับได้รับใบแจ้งหนี้ เรียกให้ชำระเงินจำนวน 700 ล้านวอนจาก Gold Medalist ซึ่งทำให้เธอเครียดเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นพยายามติดต่อคิมซูฮยอนเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยมีการเปิดเผยข้อความแชทจากคิมแซรนถึงคิมซูฮยอน ที่ส่งไปเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2024 ระบุว่า พี่คะ ฉันเองค่ะ แซรน ฉันได้รับจดหมายรับรองว่าเขากำลังจะฟ้องร้อง พวกเขาบอกว่าให้เวลาฉันอยู่แล้ว ฉันเลยกำลังเตรียมตัว comeback อย่างขยันขันแข็ง และจะจ่ายคืนทีละน้อยทีละน้อยจากแต่ละโปรเจกต์ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่จ่ายคืน แต่ถ้าคุณขอเงินฉัน700 ล้านตอนนี้ ฉันทำไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่จ่าย ฉันแค่ทำไม่ได้ แล้วฉันต้องโดนฟ้องร้องจริงๆเหรอ ช่วยฉันด้วย ฉันขอร้องล่ะ ให้เวลาฉันหน่อย อย่างไรก็ตาม คุณป้าอ้างว่าคิมซูฮยอนไม่เคยตอบกลับข้อความนี้แม้แต่น้อย และแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิต คิมแซรนก็ยังพยายามติดต่อเขาแต่ไม่เป็นผล ต่อมาครอบครัวของคิมแซรนได้เปิดเผย ภาพถ่ายของคิมซูฮยอนและคิมแซรนในอดีต ซึ่งเป็นภาพที่คิมซูฮยอนจูบแก้มคิมแซรนขณะที่เธออายุ 16 ปี ซึ่งดูเหมือนจะถ่ายในเวลาเดียวกันกับภาพที่คิมแซรนเคยโพสต์ลงอินสตาแกรมสตอรี่ก่อนจะลบออกอย่างรวดเร็วเมื่อปี 2024 ทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พี่น้องในวงการบันเทิง อย่างที่หลายคนเข้าใจ หลังจากที่ครอบครัวของคิมแซรนออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด ทางต้นสังกัด Gold Medalist ได้ออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยระบุว่าเรื่องราวที่เผยแพร่ผ่าน Garosero Research Institute เป็นเรื่องเท็จ และทางบริษัทจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่ปล่อยข่าวลือให้ถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม กระแสในโซเชียลกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แฟนคลับจำนวนมากเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อคิมซูฮยอน มีการเรียกร้องให้ผู้ผลิตซีรีส์เรื่อง Knock Off ที่เขารับบทนำถอดเขาออกจากโปรเจกต์ รวมถึงให้แบรนด์สินค้าต่างๆ ยุติสัญญาพรีเซนเตอร์กับเขา ยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของคิมซูฮยอนลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน ตัวเลขลดลงไปแล้วกว่า 200,000 คน สื่อหลายสำนักในเกาหลีเริ่มวิเคราะห์ว่า นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของคิมซูฮยอน ที่อาจทำให้เขาสูญเสียงานและความนิยมที่สร้างมาอย่างยาวนาน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีข่าวลือออกมาว่า วอนบินนักแสดงชื่อดังซึ่งเคยร่วมงานกับคิมแซรนในภาพยนตร์ The Man from Nowhere เมื่อปี 2010 เคยเสนอเงินช่วยจ่ายหนี้ 700 ล้านวอนแทนคิมแซรน แต่ถูกทาง Gold Medalist ปฏิเสธ ทำให้หลายคนชื่นชมในน้ำใจของวอนบิน เรื่องราวนี้ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องจากทั้งสื่อเกาหลีและต่างประเทศ โดยหลายฝ่ายกำลังจับตาดูว่า คิมซูฮยอนและต้นสังกัดจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป และสุดท้ายแล้ว ความจริงของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เขาจะสามารถกู้คืนชื่อเสียงของตัวเองได้หรือไม่ หรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งกรณี ที่ทำให้ซูเปอร์สตาร์ต้องลาจากวงการบันเทิงไปตลอดกาล